สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อาหารใต้สไตล์โชเล่ผัดไทยไข่เป็ดกับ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 
ผัดไทยไข่เป็ด
อร่อย อันดับแรกเรามาทำหัวหอมเจียวกันก่อน เจียวหัวหอมนี่ไฟไม่ต้องแรงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหัวหอมจะไหม้เสียก่อน เนี่ยพี่น้องพอสีเหลืองประมาณนี้เราก็ตักใส่กระชอน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปวางให้สะเด็ดน้ำมันได้เลย แล้วเราก็มาทอดกุ้งต่อในน้ำมันที่เจียวหัวหอมนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่ากุ้งเราต้องล้างให้สะอาด ตัดหัว ผ่าหลัง ดึงเส้นดำออกก่อน ทอดหรือว่าผัดแค่พอสุกนะครับ นี่นะครับ พอสะดุ้งน้ำมันแค่นี้เราก็ยกลงได้เลย แล้วก็มากรองไว้ในกระชอนให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วเราก็ไปทำซอสผัดไทยกันต่อ
ซอสผัดไทยสูตรนี้ เบลจะใส่ดีปลีแห้งดอกใหญ่ตำละเอียดด้วยนะคะ แต่ก่อนเราจะเอามาตำเราต้องล้างน้ำให้สะอาด และแช่น้ำไว้แป๊บหนึ่ง จะได้ตำให้ละเอียดและง่ายขึ้นค่ะ
Okay.
ตั้งกระทะต่อด้วยทำซอสผัดไทย ใส่น้ำเปล่า ใส่ดีปลีดอกใหญ่ตำละเอียด แล้วก็คน เมื่อคนดีปลีดอกใหญ่ละลายแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ อุ้ยโทษโทษโทษครับ น้ำตาลปี๊บกระโดดลงไปก่อนเลย สงสัยชอบลงกระทะ คนจนน้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก ค่อยๆค่อยๆ อย่ากระโดดอีกนะ แล้วก็ใส่น้ำปลา หรือใครจะใส่เกลือก็ได้นะครับพี่น้อง แล้วก็เคี่ยวให้ข้นสักหน่อยแล้วเราค่อยมาชิมว่ารสชาติได้หรือยัง พี่น้องสังเกตไหมครับว่าทำไมซอสผัดไทยของผม สีถึงสวยมาก เพราะว่าเราตำดีปลีแห้งดอกใหญ่ใส่ลงไปด้วยไงครับ น้ำซอสนี่ปรุงให้ได้สามรสเลยนะพี่น้อง ต้องหวานนำเปรี้ยวแล้วก็ตามด้วยเค็ม เมื่อเคี่ยวจนข้นได้ที่แล้วก็ชิม อืม อร่อย เมื่อหวานนำเปรี้ยวตามด้วยเค็มได้ดั่งใจแล้วก็ใส่หัวหอมเจียว นี่ ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้ทั่ว คนทั่วแล้วก็ยกลงได้เลย นี่น้ำซอสข้นได้ดั่งใจมากเลยพี่น้องดูดิ แล้วก็มาต่อด้วยตั้งกระทะทำผัดไทยเลยครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันที่เจียวหัวหอมกับทอดกุ้งตอนแรกลงไปจะได้มีกลิ่นหอมเจียวกับกลิ่นมันกุ้ง <laughs> แล้วก็ใส่เต้าหู้ลงไปผัดก่อนเลย ผัดจนเต้าหู้สุกนะพี่น้อง เมื่อผัดเต้าหู้สุกแล้วก็ใส่หัวไชโป๊หวานลงไปผัดด้วย ตามด้วยกุ้งแห้งแต่ว่ากุ้งแห้งนี่ต้องล้างน้ำก่อนนะครับ <laughs> เมื่อผัดจนเข้าที่ดีแล้วก็ใส่เส้นผัดไทย กระจายกระจายหน่อยนะครับพี่น้องใส่อ่ะ แล้วก็ผัดให้ทั่ว เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะครับเพื่อเส้นจะได้นิ่ม แล้วก็ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ผัดให้จนน้ำแห้งหรือผัดจนเส้นนิ่มแล้วเราก็ใส่ซอสที่เราทำไว้นะครับ นี่ครับ นี่ใส่ไปสักสองช้อนก่อน ผัดให้ทั่ว พี่น้องดูที่เส้นผัดไทยสีสวยมากเห็นไหมครับเนี่ย จำไว้เลยนะครับเวลาใครจะทำนะครับใส่ดีปลีดอกใหญ่ไปด้วยครับ สีดีปลีดอกใหญ่จะทำให้เส้นสวยครับผม นี่พอเราผัดจนทั่วแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาเส้นมาไว้ข้างหนึ่งทางนี้ แล้วก็ใส่ไข่เป็ดนี่คือที่มาของผัดไทยไข่เป็ดครับผม ใส่ทั้งลูกอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเฉาะในนี้เลยครับอย่าตีไข่ให้เป็นแบบไข่เจียวนะครับพี่น้องมันจะดูไม่สวยครับใส่ไปอย่างนี้เลยครับนี่ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ครับนะครับผมปล่อยเนี่ยจะเป็นชิ้นไข่ขาวเนี่ยจะได้ดูน่ากินครับผม แล้วก็ผัดให้ทั่วเลย เห็นไหมครับเนื้อไข่น่ากินมาก กินมากเลยเนี่ย เมื่อผัดจนทั่วแล้วหรือว่าเมื่อคนจนทั่วแล้วเราก็ใส่ใส่ผักขึ้นช่ายถั่วงอก แค่นี้ก่อน สีสวยมากพี่น้องดูครับ นี่ครับหอมน่ากินมากตอนนี้พี่น้องเมื่อเราผัดกันข้าวดีแล้วนะครับสุดท้ายสิ่งที่คนอื่นไม่ใส่แต่ผมใส่นะครับกรึบกรึบกรอบกรอบครับผมถั่วฝักยาว เมื่อใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็ผัดไม่ต้องนานนะครับพี่น้อง นี่ประมาณนี้ก็พอครับผมแล้วก็ยกลงได้เลยครับกรึบกรึบกรอบกรอบ เสร็จแล้วผัดไทยไข่เป็ด ถึงเวลากินครับพี่น้อง อันดับแรก จำไว้นะครับ หนูๆน้องๆ ก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง ต้องล้างมือให้สะอาด แล้วก็ เช็ดให้แห้ง จำไว้นะครับ
เด็กดีเด็กดี
เด็กดีเด็กดี มาลงมือกินกันเลยลูก
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวให้เบลก่อนเลยนะลูกนะ
ค่ะ
พ่อไม่ค่อยถนัดตะเกียบเลยทำไงดี <laughs> นี่ นี่กุ้งน้องเบล
ค่ะ
เอากุ้งติดตัวลูกหนึ่งหรือสอง
สามค่ะ
<laughs> เอาสาม นี่
ค่ะ
ผักเบลหยิบเองนะลูกนะ
ค่ะ
นี่ของพ่อเยอะๆ ผัดไทยเส้นสวยมากพี่น้องดูดิครับนี่ นี่ เยอะๆ เอาหนึ่งกุ้ง เอาสองกุ้ง <laughs> เอาสามกุ้ง <laughs> ลงมือกันเลยลูก
ค่ะพอกินก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยว ไม่ต้องปรุงอะไรก่อนพี่น้องชิมดูก่อน อืม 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 อร่อยอร่อยจริงๆพี่น้อง
อืม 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 มันเลยค่ะพ่อ
มันเลยเหรอลูก
ค่ะ อืม พ่อกายใช่เลย
โป๊ะกาย ใช่เลย
จริงๆไม่โกหกค่ะ <laughs>
<laughs> จริงๆไม่โกหกค่ะ อืม
อืม
พี่น้องดูดิ <coughs> ตั้งแต่กินมาสองคนเนี่ย ยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ อร่อยมากอ่ะ
อร่อยโดยไม่ต้องปรุงเลยนะพ่อนะ
<laughs> ใช่
ตอนแรกเบลกะว่าจะปรุงน้ำตาลจะปรุงพริก สุดท้ายไม่ต้องปรุงอะไรเลย
แต่เดี๋ยวถ้วยนี้ พ่อจะลองปรุง ขอรักตัวที ต้องเริ่มปรุงนะใส่ถั่วลิสงนะพี่น้องนี่
ค่ะ
ใส่ถั่วลิสงคู่กันกับผัดไทย ใส่ดีปลีผง อย่าเยอะอย่าเยอะ <laughs> ดีปลีผงนี่อย่าเยอะอย่าเยอะ แล้วก็ จริงๆน้ำตาลไม่น่าใส่นะลูกหรือนิดนึงนิดนึงก็ได้อร่อยอยู่แล้ว คือปรุงอ่ะนะ
ค่ะ
ปรุงแล้วก็ ใส่สองอันเลยมะนาว มะนาวสดต้มเรียวต้มมะนาวสดหอมดี อืม ตามด้วยถั่วงอกนิดนึง นี่
อืมพ่อแล้วไหนพ่อบอกจะพูดเรื่อง เฟซบุ๊ก ไง
อืม พี่น้องเชื่อไหมว่าตั้งแต่ผม ทำคลิปมานะ ผมไม่เคยเว้นห่างเกินสี่วันห้าวันเลยนะผมลงมาตลอดนะแต่ว่ามีพี่น้องบางคนบอกว่าไม่เห็นผมลงคลิปเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนก็มี ก็ให้กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่ก็จะเห็นเหมือนเดิมครับ
กดติดตาม ใช่แล้วเขากดยกเลิกแล้วหายไปเลยพ่อ
ตอนเราต้องจดบ้านเลขที่ไว้จะได้ไปตามถึงบ้าน
เผื่อได้
หาแต่มุกอะไรไม่รู้มาเล่นเบลเนี่ย
อืม นี่ไปลองกินปุ๊บ
คำใหญ่มาก
อืมพ่อเดี๋ยวนี้จะเหมือนคนจีนบ่อยนะ
น้ำเย็นครับผม อืม
อ
อร่
ร่อย
อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลบบ้า